บางสิ่งบางอย่างที่เราอยากทำอะบางครั้งเราลืมฟังเสียงของตัวเอง บางครั้งเราฟังเสียงของเขาจนจนลืมตัวเอง และข้างในมันเลยต่อสู้กัน มันเลยทำให้เกิดบุคลิกขัดแย้ง บุคลิกขัดแย้งเกิดจากการที่เรารู้ข้างในลึกๆอะว่าเราเป็นอะไรทำอะไรได้อีก แต่มันมีความกลัวที่มันมาครอบเราไว้ และความกลัวเนี่ยแหละค่ะที่ทำให้เราไม่สามารถเป็นตัวของตัวเองได้เลย เวลาครูเงาะออดิชั่นนักแสดงเข้ามา นักแสดงที่ผ่านทุกคนคือคนที่เป็นอิสระกล้าผิด ไม่ได้กลัว แต่เมื่อไหร่คนไหนมาที่แบบตั้งใจเกิน เขาจะมีกรอบแล้วมันทำให้เขาดูไม่มีความน่าสนใจในฐานะนักแสดง เพราะว่ามันจะถูกความกลัวครอบไปหมดเลย เราเลยไม่ได้เป็นเราในเวอร์ชั่นที่ที่หลุดออกมา เราจะอยู่ใน norm เราจะได้ระดับหนึ่ง ถ้าเราเป็นเด็กที่ดีเราก็จะได้ระดับหนึ่ง ถ้าเราเป็นเด็กไม่ดีเราก็อาจจะตรงข้ามทำการประชดแล้วก็ทำให้ชีวิตแย่ไปเลย คือไม่ได้ต้องการให้คุณฉีกกรอบ แต่ต้องการให้คุณกล้าในส่วนที่สามารถกล้าได้